คนอยากจะมาเล่นนะครับไม่ว่าอยู่ที่ไหนถึงเวลากำหนดตรุษจีนต้องมาไม่ว่าไปอยู่จังหวัดไหนนะครับการอยู่มังกรเราต้องมาด้วยศรัทธาองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งซึ่งเป็นงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดหนึ่งในโลก
มาด้วยใจไม่ต้องให้ใครมาบังคับ ลงมือลงแรง ร่วมกันสร้างปรากฏการณ์อันยิ่งใหญ่ สมดังกิตติศัพท์ของจังหวัดนครสวรรค์ ที่ทั้งคนไทยและชาวโลกต่างโจษจันถึงมนต์เสน่ห์ทางวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งลูกหลานชาวไทยเชื้อสายจีน ร่วมกันรักษาไว้ให้ยังคงอยู่คู่กับแผ่นดินทองของเรา เส้นทางแห่งศรัทธา พาไทยคำจีนคำลัดเลาะสู่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่หน้าผา เพื่อพบกับลูกหลานชาวปากน้ำโพ รวมสมัครพรรคพวกด้วยความเต็มใจ ร่วมกันฝึกซ้อมการแห่มังกร สำหรับขึ้นแสดงในช่วงวันตรุษจีน หรือที่คนในท้องถิ่นเรียกว่างานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ กิจกรรมเสียเหงื่อต้องอาศัยพละกำลังมหาศาล และกำลังใจอย่างแรงกล้า เพื่อกลั่นเอาผลลัพธ์ที่ดีที่สุดมามอบเป็นของขวัญให้ทุกสมาชิกในชุมชน ได้รับคำชื่นชมจากผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัด และน้องๆเยาวชนที่เฝ้ามองพี่ๆเป็นต้นแบบ เติมฝันในหัวใจว่าสักวันหนึ่ง เขาและเธอจะเติบโตขึ้น สืบสานมรดกอันล้ำค่าจากยุคบรรพชนได้แบบนี้
ความยาวของเราเนี่ยยาวที่สุดแล้วห้าสิบสองเมตรนี่ความสวยงามอยู่ตรงนี้น้ำหนักหัวมังกรก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ โลการเล่นเนี่ยไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยมันอยู่ที่ทักษะมันอยู่ที่หลักการเล่นบางคนตัวใหญ่เล่นไม่ไหวก็มีทั้งหมดมีประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบคนเฉพาะหัวเนี่ยประมาณสิบหกคนส่วนตัวที่เล่นไม้เปลี่ยนเนี่ยไม้ละสี่คนห้าคนต้องเปลี่ยนเพราะวิ่งตลอดครับ
สุรชัยวิสุทธากุล ผู้ควบคุมการฝึกสอนคณะมังกรทอง อยู่กับศาสตร์และศิลป์แห่งการแห่มังกร มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ทั้งร่างกายและจิตวิญญาณ อุทิศไว้ให้กับบ้านเกิดเมืองนอน และต่อองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองสี่แควแห่งนี้
น่าจะอาวุโสที่สุดในคณะตอนนี้แล้วใช่ไหม
ตอนนี้ครับยี่ห้า ยี่ห้าครบร้อย
ยี่ห้าครบร้อย อุ้ยแข็งแรงมากเลยครับ
เป็นโอกาสดีเมื่อแปะค่าย ให้เกียรติพาทีมงานของเรา เยี่ยมชมถ้ำมังกร บริเวณด้านหลังศาลเจ้า ซึ่งเป็นสถานที่จัดเตรียมมังกรตัวใหม่ สำหรับใช้แสดงในวันตรุษจีน พร้อมบอกเล่าข้อมูลและแรงบันดาลใจให้เราฟังแบบหมดเปลือก
สองตัวคือตัวกลางวันกับกลางคืน และอีกตัวตัวซ้อม เราแห่ตัววันเสร็จปีหน้าเปลี่ยนตัวใหม่ที่เห็นนะครับ แล้วก็ตัวที่แห่ปีแล้วมาเป็นตัวซ้อมครับ หลักชาวจีนนะปีใหม่ต้องใหม่หมดทุกอย่างไม่ว่าเสื้อผ้ารองเท้าตัวมังกรอะไรต้องใหม่หมดทุกอย่างครับ
จากจุดกำเนิดรากเหง้าเดียวกัน ชาวปากน้ำโพหลากอาชีพหลายช่วงวัย กลับมารวมพลังทำงานแบบจิตอาสา เพื่อรังสรรค์การแสดงอันวิจิตรงดงาม เชิดหน้าชูตาให้คนในท้องถิ่น รับความเป็นสิริมงคลในช่วงปีใหม่จีน กลับบ้านไปฝากญาติพี่น้อง อิ่มเอมใจกันทั่วหน้า
มังกรของเราเนี่ยจะไม่รับจ้างทั่วไปนะครับ ไม่ว่าวันเกิดเปิดป้าย จะรับเฉพาะงานแสดงกุศลเพื่อส่วนรวมนะครับ พวกผมมาเนี่ยมาด้วยใจกันนะครับ ได้เงินหรือไม่ได้เงินนี่ไม่ไม่ได้สนใจ เราต้องมีจุดยืนสุขใจได้มาช่วยเจ้า และได้สร้างชื่อเสียงให้กับบ้านเกิดเมืองนอนเราเนี่ย
สนับสนุนการเดินทางโดย น้ำมันเครื่อง Idemitsu